ประวัติโบกี้ไลออนก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะกับโบกี้ไลออน พิชญ์สินีวีระสุทธิมาศค่ะ ชื่อเก่าของเขานะคะคืออัญชิสาค่ะ โบกี้นะคะเกิดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2537 เธอเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวนะคะ เธอแต่งเพลงอีกด้วยนะคะ เพลงที่เธอร้องเนี่ยโบกี้นะคะประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand Season 4 หลังจากนั้นเนี่ยก็มีผลงานประกอบละครและออกซิงเกิลปีพ.ศ. 60 ค่ะ การเริ่มมีชื่อเสียงของโบกี้นะคะคือเมื่อปลายปี 62 ค่ะ หลังจากออกซิงเกิลลงใจ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Joox Thailand Music Award สาขาเพลงแห่งปี จากนั้นเนี่ยโบกี้ก็ออกอัลบั้มชุดแรกนะคะ Lion Heart ค่ะ วางจำหน่ายในเดือนกันยาเมื่อปี 63 ค่ะโบกี้ไลออนนะคะเริ่มสนใจดนตรีตั้งแต่เด็กค่ะ เนื่องจากแม่ของเขานะคะชื่นชอบการร้องเพลง และต่อมาเนี่ยเขาก็ได้เข้าศึกษาที่ดุริยางค์ศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล หลักสูตรเตรียมอุดมดนตรีค่ะ ต่อมาก็ได้เริ่มเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ภายใต้ชื่อช่องโบกี้ไลออนโดยคอนเทนต์ของช่อง YouTube เขานะคะคือการ cover เพลงจากศิลปินต่างๆ และนางนะคะก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเอกดนตรีสมัยนิยมจากวิทยาลัยมหิดลค่ะ และด้วยความสามารถของเขานะคะ ความเก่งของโบกี้ไลออนเนี่ยทำให้ได้คว้ารางวัลมาด้วยค่ะ อย่างเช่นรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดสาขาศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยม รางวัลสีสันอวอร์ดสาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม และได้ส่งชื่อเข้าชิงอีกหลายรางวัลเลยทีเดียวค่ะ ส่วนมิถุนาปี 65 ล่าสุดที่ผ่านมานะคะโบกี้ไลออนเนี่ยได้ก่อตั้งค่ายเพลงของตัวเองค่ะ ภายใต้สังกัด What the Duck ค่ะ จากนั้นนะคะโบกี้ก็ได้ออกเพลงที่ทำให้พวกเราเนี่ยร้องไห้กับเพลงที่ชื่อว่าวาดไว้ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมปี 65 ที่ผ่านมาค่ะ และเพลงนี้นะคะก็ขึ้นถึงอันดับ1บนบิลบอร์ดชาร์ตของเพลงไทยเลยทีเดียวค่ะ ยังไงแล้วก็อย่าลืมไปติดตามความสวยความน่ารักเสียงใสกิ้งของโบกี้ไลออนกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ PRvariety ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Wikipedia ด้วยค่ะ